หากจะกล่าวถึงประเทศที่มีอารยธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอันยาวนาน รวมถึงมีสถาปัตยกรรมอันงดงามที่สุดอีกประเทศหนึ่งของโลก คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่ที่มีความมั่นคงและแข็งแรงอย่างยาวนาน ทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการเมืองการปกครอง นั่นคือกรุงโรม ยังมีเมืองอื่นๆ ซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ได้แก่มิลาน นาโปลี ตูริน ปาเลโม โบโลญญา เจโนวา ฟลอเรนซ์ และเวนิส มีสัตว์ป่าพื้นเมือง และมีธรรมชาติอันงดงาม มีอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น มีเมืองในชนบทต่างๆ ซึ่งมีเขตปกครองตนเองด้วย อิตาลีมีประวัติศาสตร์ ความเกี่ยวพันกับชนเผ่าโบราณมากมาย โดยเฉพาะชาวโรมันโบราณ ซึ่งมีบทบาทในการพิชิตบริเวณเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็เป็นทะเลที่ล้อมรอบอิตาลีในปัจจุบัน มีแฟชั่นอันงดงาม มีเมืองสำคัญที่เก่าแก่และงดงามเป็นอย่างมาก เมืองหลายเมืองอยู่ในชนบทก็มีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็น ส่วนใจกลางคือกรุงโรมก็มีสถานที่สำคัญ เช่นสนามกีฬาเก่าแก่ และมีจัตุรัสอันเต็มไปด้วยวัฒนธรรม มีบันไดสเปนซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งอย่าง และมีเมืองสำคัญหลายเมืองที่มีสถานที่ก่อสร้างที่งดงาม มีน้ำพุโบราณอยู่ในใจกลางเมืองสำคัญ หมาป่าอิตาลีถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของอิตาลีที่สำคัญ มีธงชาติที่มีความเด่นเป็นสง่า อิตาลีเป็นประเทศขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่มีความมั่นคงด้านการเมืองการปกครอง โดยมีรัฐสภาที่โดดเด่น เป็นที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ มีทำเนียบประธานาธิบดี เป็นของฝ่ายบริหาร และมีพิพิธภัณฑ์ในกรุงโรม ปัจจุบันอิตาลีมีประธานาธิบดีคนล่าสุดคือเซโจ มาตาเรลลา และมีนายกรัฐมนตรีคือจอร์จา เมโลนี เมื่อเอ่ยถึงประเทศแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยา หลายคนคงจะนึกถึงประเทศสำคัญของยุโรปประเทศนี้ นั่นก็คือประเทศโปรตุเกส โปรตุเกสมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐโปรตุเกส Republic โปรตุเกส เป็นรัฐเอกราชซึ่งมีแผ่นดินใหญ่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรไอบีเรีย ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป มีพรมแดนติดกับประเทศสเปน ทางทิศเหนือและทิศตะวันออก ซึ่งถือเป็นพรมแดนที่ต่อเนื่องกันยาวที่สุดในสหภาพยุโรป และติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศตะวันตกและทิศใต้ อาณาเขตของโปรตุเกสยังรวมถึงหมู่เกาะอาโซสและเมเดรา บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งมีสถานะเป็นเขตพื้นที่ปกครองตนเอง โปรตุเกสมีสภาพเป็นรัฐเดี่ยว ซึ่งปกครองด้วยระบบกึ่งประธานาธิบดี มีประชากรประมาณ 11 ล้านคน ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาราชการ ในขณะที่ภาษามิลังดาได้รับการรับรองโดยรัฐให้เป็นภาษาถิ่น โปรตุเกสมีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือกรุงลิสบอน และยังเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวด้วย โปรตุเกสมีสถานที่ที่สวยงามมีปราสาทหลายแห่งที่สวยงาม ยังคงเอกลักษณ์สำคัญของโปรตุเกส โปรตุเกสมีกลุ่มชาติพันธุ์ร้อยละ 88.5 เป็นชาวโปรตุเกส และร้อยละ 11.5% เป็นชาวประเทศอื่นๆ และชาติอื่นๆ ส่วนศาสนานั้นโปรตุเกสนับถือศาสนาคริสต์ร้อยละ 84.3% โดยแบ่งเป็นคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก 81% และอีก 3.3% เป็นคริสต์นิกายอื่นๆ ส่วนคนที่ไม่มีศาสนาคิดเป็นร้อยละ 6.8% ประธานาธิบดีปัจจุบันก็คือนายมาเซรู หรือเบรู ดูโซซา และสำหรับรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโปรตุเกสนั้นก็คือรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ 23 กันยายน ค.ศ. 1822 รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือฉบับวันที่ 25 เมษายน ค.ศ. 1976 โปรตุเกสมีแหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติที่งดงามหลายแห่ง โปรตุเกสใช้สกุลเงินสำคัญคือสกุลเงินยูโร และมีแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านกรุงลิสบอน มีสถานที่ที่สวยงามหลายแห่ง เช่นปราสาทหลายแห่ง เช่นปราสาทกรีมารานส์ และมีชนกลุ่มต่างๆ ซึ่งอาศัยอยู่รวมกัน มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีสถานที่สำคัญที่เป็นที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวในหลายๆประเทศทั่วโลก มีปราสาทที่งดงาม วิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ และมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด มีสภาพอากาศอบอุ่นสบายตลอดปี โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่ง มีโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด ส่วนสัตว์ประจำถิ่นหรือสัตว์ประจำรัฐก็คือหมีสีน้ำตาล นอกจากนั้นยังมีรัฐลอสแอนเจลิสที่เป็นเมืองสำคัญ มีสะพานโกลเด้นเกต ข้ามอ่าวซานฟรานซิสโก และมีเกาะที่สำคัญ นอกจากนั้นในมหาสมุทรแปซิฟิกที่ติดกับแคลิฟอร์เนียยังมีความอุดมสมบูรณ์ มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายแห่ง แคลิฟอร์เนียถือเป็นเมืองสำคัญที่มีทั้งสวนสนุกหรือดิสนีย์แลนด์แห่งแรกของโลก นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งทำให้ธรรมชาติในรัฐนี้งดงามและน่าสนใจเป็นที่ตั้งของบริษัท Google สำนักงานใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่สำคัญหนึ่งของรัฐ รัสเซียในปัจจุบันเป็นสหพันธรัฐกึ่งประธานาธิบดีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียกับทวีปยุโรป หรือเรียกส่วนนั้นว่ายูเรเชียเหนือ เป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย และเป็นมหาอำนาจทางพลังงาน มีประชากรมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เคยเป็นศูนย์กลางของสหภาพโซเวียต และมีอิทธิพลอย่างมากมายในเวทีโลก ด้วยขนาดทรัพยากรและประวัติศาสตร์ทำให้รัสเซียเป็นประเทศสำคัญและมีบทบาทอย่างมากในเวทีโลก รัสเซียมีพื้นที่ครอบคลุม ทั้งในทวีปยุโรปตะวันออกและเอเชียเหนือ มีเมืองหลวงคือกรุงมอสโก เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก และมีพรมแดนติดกับ 14 ประเทศ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหพันธรัฐรัสเซีย ด้วยความครอบคลุมทั้งยุโรปตะวันออกและเอเชียเหนือ จึงเป็น สิ่งที่ทำให้รัสเซียมีพื้นที่กว้างหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียโดยตรง เช่นตราแผ่นดินรัสเซียในสมัยซาร์ ซึ่งเป็นนกอินทรีสองหัว มหานครวาติกัน พระราชวังแวร์ซายจึงเป็นพระราชวังที่งดงามที่สุดในโลกถึงปัจจุ